สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาปลูกต้นมะนาวค่ะ มะนาวที่ได้ทำการปักชำแบบควบแน่นเอาไว้นะคะ ปักชำเอาไว้หลายเดือนแล้วค่ะ วันนี้ก็เขาติดรากดีแล้วนะคะ จะมาทำการย้ายลง ห่วงล้อรถค่ะ แต่ว่ามันมีบางกิ่งนะคะ ที่เป็นเพลี้ยขาวๆค่ะ เดี๋ยวบีก็ตัดออกนะคะ กิ่งมะนาวตอนปักชำกิ่งแบบควบแน่นบีไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้เขาติดรากดีแล้วค่ะ เป็นลายกิ่งมากเลยนะคะ ที่ว่าเป็นเพลี้ยขาวๆ นี่ค่ะ จะทำการพรวนดินใน ล้อรถนะคะ ดินเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะผสมดินปุ๋ยหมักขี้ไก่ลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ จะปลูกลงในห่วงล้อรถค่ะ ในห่วงล้อรถนี้ได้เอามาทำการตัดแล้วก็กลับด้านนะคะ ซึ่งบีก็มีคลิปวิธีทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ใส่ดิ
เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่สามารถเลื่อนเข้าไปดูได้ค่ะ วิธีทำ ล้อรถนะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกต้นไม้ เนี่ยค่ะ เป็นกิ่งนี้
ตำอยู่
เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยหมักใส่เพิ่มอีกนิดค่ะ นี่คือต้นแม่ค่ะ ต้นแม่ที่ได้ตัดกิ่งไปปักชำแบบความแน่นค่ะ ต้นเล็กค่ะ ต้นไม่ใหญ่แต่ก็ออกลูกให้บีได้กินตลอดเลยนะคะ กลิ่นหอมด้วย เป็นดกมากด้วยค่ะ ทยอยออกติดดอกติดผลเรื่อยๆ
นี่ดินนี่เรียกว่ามักเลย
นี่เป็นปุ๋ยหมักขี้ไก่ที่หมักจากเศษใบไม้เศษอาหารค่ะ หมักให้เขาย่อยสลายแล้วก็หมดความร้อนก่อนนะคะ นำมาใช้ได้ค่ะ ถ้าเขายังมีความร้อนไม่สามารถนำมาปลูกต้นไม้ได้นะคะ จะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ ผสมลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกิ่งที่เราปักชำแบบความแน่นลงปลูกได้นะคะ ปลูกได้ขยายเป็นเราก็จะมีพวกผักมีพวก มะนาวได้กินเรื่อยๆค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องซื้อยิ่งช่วงนี้ด้วยไม่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ
ช่วยเลยถ้าแต่ว่าไปไม่ถึงเที่ยว
แล้วก็ของบีก็จะต้องนำเศษไม้มาวางด้วยนะคะ ป้องกันไก่เขี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะนาวได้ด้วยค่ะ
เห็นไหมนี่ก็ ว่ายน้ำคือข้างที่อึ้งดีเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้บีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปได้ค่ะ นี่คือห่วงยางนะคะ ห่วงล้อรถค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ